หน้าการอสูรเทพหน้าสิงห์ผู้ปราบราหูและคุณวิเศษของหน้าการที่ถูกนำมาทำเป็นกระจกหัวสิงห์ หากกล่าวถึงหน้าการหรือเกียรติมุขคนสมัยนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่ถ้าพูดถึงกระจกหัวสิงห์หลายๆคนอาจจะพอเคยได้ยินมาบ้างว่าเป็นของที่ใช้แก้ฮวงจุ้ย แต่แทบจะทุกคนแม้กระทั่งคนที่เรียกตัวเองว่าซินแสบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมีที่มาจากหน้าการ เกียรติมุขหน้าการหรือตัวการบางครั้งถูกเรียกว่าสิงหมุขตามความเชื่อของศาสนาฮินดูเกียรติมุขมีความหมายถึงเวลาที่กลืนกินทุกสรรพสิ่งทำให้เวลาเป็นผู้ครอบครองทุกสรรพสิ่ง ในขณะที่หน้าการมีความหมายถึงเวลาในขณะเดียวกันก็เป็นชื่อของพญายมราช ผู้ที่ทำหน้าที่ในการพิพากษาคนตายที่ปรากฏตัวในคัมภีร์อาถรรพ์เวทของชาวฮินดู นอกจากนี้ในบางตำนานกล่าวว่าหน้าการมีความหมายถึงผู้กลืนกินเวลาทุกขณะในโลกที่ไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ ในขณะที่ทางพุทธศาสนาเกียรติมุขมีความหมายถึงกาลเวลาที่กินทุกสิ่งเพื่อเตือนให้มนุษย์ลงมือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เกียรติมุขแต่เดิมแล้วเป็นอมนุษย์ที่มีหน้าเหมือนสิงโตมีร่างกายใหญ่โตเหมือนยักษ์บ้าง ก็ทำออกมาให้มีลักษณะรูปหน้ายักษ์ผสมกับสิงห์หรือบางครั้งก็ปรากฏให้เห็นเป็นใบหน้าของอสูรที่มีความดุร้ายคิ้วขนขมวดในตากลมโตถลนจมูกใหญ่ปากกว้างจนสามารถมองเห็นฟันด้านบนโผล่พ้นออกมาจากริมฝีปากได้อย่างชัดเจน เพราะมันไม่มีริมฝีปากด้านล่าง เกียรติมุขไม่มีลำตัวแขนทั้งสองข้างจึงยื่นออกมาจากด้านข้างของศีรษะและสวมเครื่องประดับที่มีลักษณะเป็นกระบังหน้า เกียรติมุขเป็นบริวารของพระศิวะเป็นทวารบาลรักษาธรณีประตูเป็นเครื่องป้องกันบ้านเรือนขับไล่เสนียดจันไรและคอยคุ้มครองผู้นับถือพระศิวะ แต่หากจะกล่าวถึงที่มาของหน้าการนั้นเราต้องย้อนไปกล่าวถึงตำนานของอสูรชลันทรซึ่งถ้าเล่าเต็มๆแล้วมันจะยาวเกินไปดังนั้นผมเลยขอตัดเอาบางส่วนออกแล้วเล่าแบบรวบรัดเพื่อให้ทราบถึงที่มาของหน้าการแบบคร่าวๆซึ่งตำนานมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการถือกำเนิดของหน้าการหรือเกียรติมุขมีอยู่ว่า มีอสูรผู้เป็นใหญ่ตนหนึ่งที่มีนามว่าชลันทรที่ถือกำเนิดจากทะเลด้วยเปลวไฟของพระศิวะบางตำนานเล่าว่าเป็นพญายักษ์ที่บำเพ็ญตบะจนแก่กล้ากระทั่งได้รับพรจากพระศิวะมีนิสัยระรานไปทั้งสามโลกได้หลงรักนางปาราวตีผู้เป็นชายาของพระศิวะ จึงได้ส่งบริวารราหูไปเป็นทูตเจรจากับพระศิวะให้มอบนางปาราวตี ให้กับตนเองไม่เช่นนั้นจะยกทัพไปรบชิงตัว ด้วยความโกรธของพระศิวะจึงบันดาลให้กำเนิดอมนุษย์ผุดขึ้นระหว่างคิ้วของพระองค์อสูรกายตนนั้นมีหน้าตาคล้ายสิงห์กึ่งยักษ์และมีความหิวกระหายอย่างไม่รู้จักจบสิ้นพระศิวะจึงสั่งให้อสูรตนนั้นจับราหูผู้มาเจรจากินเสีย ฝ่ายราหูเมื่อถูกอสูรตนนั้นกัดกินก็เกิดความหวาดกลัวจึงขอขมาและอ้อนวอนร้องขอชีวิตจนพระศิวะใจอ่อนยอมให้อภัยและสั่งให้อมนุษย์ตนนั้นหยุดกินราหู แต่เนื่องจากอสูรตนนั้นมีความหิวกระหายอย่างมากจึงทูลขออย่างอื่นกินแทนราหูเพื่อดับความกระหาย พระศิวะจึงตรัสให้อสูรทำการกลืนกินร่างกายของตัวเองเสียซึ่งมันก็ยอมทำตามแต่โดยดีกัดกินร่างกายตัวเองและกลืนแขนขาจนสิ้นเหลือเพียงศีรษะและริมฝีปากด้านบนเท่านั้น ฝ่ายพระศิวะเมื่อเห็นแบบนั้นด้วยความสงสารและเห็นในความภักดีเชื่อฟังของอสูรตนนั้น พระศิวะจึงได้ประทานพรให้กับอสูรตนนั้นให้มีชื่อว่าเกียรติมุขพร้อมกับให้ที่อยู่เหนือซุ้มประตูทางเข้าเทวสถานพร้อมกับกำชับว่า ต่อไปนี้เจ้าจงได้ชื่อว่าเกียรติมุข หมายถึงหน้าที่อันทรงเกียรติและให้เป็นทวารบาลผู้ใดไม่เคารพเกียรติมุขมันผู้นั้นย่อมไม่ได้รับพรจากพระศิวะ ในบางตำนานจะเล่าว่าในขณะที่เกียรติมุขไล่ล่าราหูอย่างบ้าคลั่งแต่ถูกพระศิวะห้ามเอาไว้เสียก่อนทำให้เกียรติมุขหันมากัดกินตัวเองด้วยความหิวและโกรธจนเหลือเพียงแค่ใบหน้าและแขน พระศิวะเห็นดังนั้นทำให้ทรงตระหนักว่าความโกรธเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่พร้อมทำลายทุกสรรพสิ่งแม้แต่ตัวเอง ทำให้พระองค์ทรงตั้งชื่อของอสูรตนนั้นใหม่ จากการเป็นเกียรติมุข อันมีความหมายว่าหน้าที่อันทรงเกียรติพร้อมกับมอบหน้าที่ให้ไปเฝ้าประตูวิหารและยังทำหน้าที่คอยดูแลฝูงปศุสัตว์ของพระศิวะ เนื่องจากเกียรติมุขกำเนิดจากพระศิวะผู้ได้รับการยกย่องศาสตร์เป็นปศุปดีหรือผู้เป็นใหญ่ในฝูงสัตว์ จึงถูกนับว่าเป็นลูกของพระองค์จึงมีฤทธิ์ในการช่วยปกป้องฝูงสัตว์เลี้ยงได้ ตำนานเกี่ยวกับการถือกำเนิดของเกียรติมุขอีกบทหนึ่งเล่าว่า เกียรติมุขเกิดขึ้นจากนรสิงห์ตนหนึ่งที่พระศิวะเคยประทานพรให้แล้วเกิดความทะเยอทะยานหลงไหลในพลังอำนาจ ทำให้พระศิวะต้องทรงเสด็จกลับมาปราบพร้อมกับทำการตัดเศียรของนรสิงห์แล้ว นำไปประดับไว้ที่ทางเข้าของศาสนสถานเพื่อให้ลมหายใจของเกียรติมุขมอบพลังให้กับคนที่เข้ามายังศาสนสถานไปชั่วนิรันดร์ เชื่อกันว่าเกียรติมุขมีฐานะเป็นอสูรผู้พิทักษ์สถานที่หรือเทพเจ้ารักษาธรณีประตู ดังนั้นการสร้างเกียรติมุขประดับเอาไว้เหนือประตูทางเข้าหรือหน้าต่าง จึงสามารถช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาไม่ให้สิ่งชั่วร้ายทั้งปวงสามารถย่างกรายเข้ามาในสถานที่แห่งนั้นได้ ในยุคแรกนิยมประดับไว้ณเทวสถานโดยเฉพาะของพระศิวะ ภายหลังนิยมนำเกียรติมุขมาประดับไว้ที่ซุ้มประตูของพุทธศาสนสถานแล้ว นำมาตกแต่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงมหาราชวัง นอกจากนี้เกียรติมุขยังได้รับความนิยมสร้างกันอย่างแพร่หลายในอินโดนีเซียอีกด้วย ในบาหลีนอกจากความเชื่อว่าเกียรติมุขช่วยปกป้องเทวสถานจากสิ่งชั่วร้ายแล้วเกียรติมุข ยังเป็นกุศโลบายคอยย้ำเตือนสติของผู้ที่กำลังจะก้าวผ่านประตูไปว่า กำลังจะได้ก้าวผ่านภพภูมิและกาลเวลาสู่ดินแดนที่พ้นด้วยข้อจำกัดของกาลเวลาในเทวสถานแห่งนั้น ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าในตำนานหลังๆนั้นน่าจะถูกแต่งเติมขึ้นใหม่เพราะไม่เข้าใจว่าตำนานแต่เดิมนี้แต่งขึ้นมาด้วยจุดประสงค์อะไร เลยตีความและแต่งเรื่องขึ้นใหม่เพื่อสอดแทรกสิ่งที่ตัวเองคิดและคติความเชื่อลงไปเพื่อให้คติสอนใจคน ซึ่งส่วนหนึ่งน่าจะได้รับวัฒนธรรมมาจากพุทธศาสนาในสมัยนั้นซึ่งต่างจากฮินดู จึงทำให้มองข้ามภูมิปัญญาที่สอดแทรกลงไปในงานจิตรกรรมที่พยายามส่งต่อภูมิปัญญาความรู้ในสมัยนั้น เรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์เวทที่สอดแทรกอยู่ในตำนาน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนทั่วไปจะไม่เข้าใจเพราะก็คงมีไม่กี่คนที่จะได้มีโอกาสศึกษาคัมภีร์อาถรรพ์เวท ซึ่งโดยหลักจริงๆแล้วภาพแกะสลักเหล่านั้นได้ทำออกมาเพื่อสื่อและบรรยายเนื้อหาในคัมภีร์อาถรรพ์เวทและบอกวิธีป้องกันและแก้อาเพศที่จะเกิดขึ้น โดยแสดงให้เห็นว่ารูปสลักหรือรูปหัวสิงนั้นมีพลังในการปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่ในเทวสถานที่มีรูปสลักหัวสิงนี้ โดยใช้ราหูซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งอาถรรพ์ที่ถูกหน้าการกลืนกินเพื่อสื่อความหมาย ในอีกรูปจะใช้พระกฤษณะประลองกำลังกับช้างและคชสีห์ที่มีลักษณะเป็นวิญญาณ นั้นก็สื่อถึงการปกป้องวิญญาณของสัตว์ร้ายที่จะเข้ามา โดยใช้พระกฤษณะรับแทน ในรูปสลักบางรูปจะเห็นเลยว่าหน้าการมีการจับขาสัตว์ร้ายมีเขี้ยวเล็บและพยายามจะกลืนมัน ในขณะที่อีกรูปก็แกะสลักเป็นหน้าการกำลังจับขาสัตว์ที่เหมือนลิงไม่มีหัวเพื่อจะกลืน นอกจากนี้ยังเชื่ออีกว่าเกียรติมุขมีต้นกำเนิดมาจากประเทศหนึ่งในทวีปเอเชียเช่นจีนหรือทิเบต เนื่องจากในประเทศเหล่านี้มีการพบภาพและงานประติมากรรม ที่มีลักษณะคล้ายเกียรติมุขที่เรียกว่าเต้าแจ้อยู่ที่ภาชนะสำริดของประเทศจีนประเมินอายุได้ราว แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยแปดสิบ ปีก่อนพุทธกาล และปรากฏตัวในศิลปะของประเทศอินเดียในสมัยอมราวดีและคุปตะอีกด้วย ส่วนประเทศไทยเชื่อว่าเกียรติมุขเข้ามาในช่วงสมัยธาราวดีและศรีวิชัยโดยพบได้ตามโบราณสถานสำคัญอย่างเช่น ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาเจดีย์วัดป่าสักอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายและวัดมหาธาตุเมืองเก่าสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเป็นต้น จากนั้นเกียรติมุขก็ถูกนำมาติดตั้งตามวิหารหรือเทวสถานต่างๆเรื่อยมาและก็ถูกปรับเปลี่ยนหลอมรวมไปกับวัฒนธรรมความเชื่อจนกลายเป็นหัวสิงและกระจกหัวสิงเหมือนที่เห็นกันทั่วไปในการใช้ปรับแก้ฮวงจุ้ยตามอาคารบ้านเรือนในปัจจุบันนี้ โดยเชื่อกันว่ากระจกหัวสิงนั้นจะช่วยป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงป้องกันสิ่งชั่วร้ายให้ไม่กล้าเข้าในอาคารบ้านเรือนป้องกันอาเพศอาถรรพ์ต่างๆให้บรรเทาเบาบางลงไม่ได้เชื่อว่าป้องกันได้ทั้งหมด เพราะหน้าการหรือหัวสิงมีแค่หน้าจึงมีพลังที่จำกัดทั้งยังป้องกันได้แค่ทิศทางที่หันหน้าไปเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาวิชาฮวงจุ้ยก็อาจจะงงและไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอย่างไง เพราะส่วนใหญ่ก็คิดและเข้าใจกันไปเองว่าแค่ติดแล้วก็จบป้องกันได้ทั้งบ้าน ซึ่งจริงๆนั้นการติดของแก้ในวิชาฮวงจุ้ยที่มีการถ่ายทอดศาสตร์ความรู้ส่งต่อกันมานั้น จะคล้ายกับบางส่วนในคัมภีร์อาถรรพ์เวทซึ่งเกิดจากการศึกษาและทดลองจนเป็นศาสตร์ที่นำมาใช้สืบต่อกันมาหลายร้อยปี ซึ่งมันมีรายละเอียดหลายส่วนที่ผู้ศึกษาและรู้จริงจึงจะชี้แจงได้ถึงอาเพศที่จะเกิด ในบางส่วนผู้ศึกษายังต้องไปดูก่อนว่าจำเป็นต้องติดกระจกหัวสิงห์ไหมและต้องติดยังไงซึ่งผมก็เคยพูดไว้ในคลิปทางสามแพร่งแล้ว ซึ่งถ้าบ้านเจอทางโค้งทางสามแพร่งวัดสะพานและธนูลม จึงจะใช้ของพวกนี้ไปติดเพื่อป้องกันและเจอด้านไหนก็ให้ติดด้านนั้นถ้าเจอมากกว่าหนึ่งด้านก็ต้องติดเพิ่มไปถ้าเจอรอบบ้านสี่ด้านก็ต้องติดให้ครบทั้งสี่ด้าน กลับมาทางพุทธเกียรติมุขหรือหน้าการแต่เดิมเป็นลวดลายปูนปั้นที่ใช้ประดับซุ้มจระนำคือซุ้มท้ายวิหารหรือท้ายโบสถ์เป็นช่องตันของโบราณสถานโดยมักจะประดับอยู่ที่ยอดซุ้ม สะท้อนถึงลวดลายที่นิยมสร้างสรรค์ในศิลปะสุโขทัยรวมทั้งสะท้อนถึงคติความเชื่อที่ปรากฏในงานศิลปกรรมสมัยสุโขทัยมีลักษณะเป็นรูปหน้ายักษ์ปนสิงห์หรือใบหน้าอสูรที่มีลักษณะดุร้าย ในปัจจุบันซุ้มจรนำโบราณสถานของพุทธศาสนามักเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหรือทำเป็นเทพนม ในบาลีก็มีความเชื่อเกี่ยวกับหน้าการด้วยโดยชาวบาลีเรียกว่าบารองเปรียบเป็นตัวแทนแห่งคุณธรรมความดีและถือเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องจากอำนาจภูตผีวิญญาณชั่วร้ายทั้งมวล ชาวบาลียังเชื่อว่าประตูที่มีบารองประดับไว้คือประตูแห่งความตายของผู้โง่เขลาผู้ประกอบด้วยอวิชชาคือความมืดบอดในจิตใจมาบดบังความดีงามขณะเดียวกันก็เป็นประตูแห่งชีวิตของผู้รู้แจ้ง การเดินผ่านเข้าประตูนี้จึงเท่ากับเอาอวิชชาในใจตนมาให้หน้าการกลืนกินเพิ่มพูนสิริมงคลแก่ชีวิต พลังอำนาจของเกียรติมุขหรือหน้าการตามความเชื่อในคติฮินดูยังส่งอิทธิพลให้แก่พุทธสถานด้วย ดังปรากฏการประดับรูปหน้าการณบุโรพุทโธบนเกาะชวาภาคกลางพุทธศาสนสถานในลัทธิมหายานที่ใหญ่ที่สุด ในโลกแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศักราช หนึ่งสามห้าศูนย์ โดยกษัตริย์ราชวงศ์ไสเลน ซึ่งน่าจะมีความเชื่อตามคติเรื่องลมหายใจศักดิ์สิทธิ์และคติเรื่องกาลเวลาซึ่งตามความหมายของหน้าการหรือกาละซึ่งหมายถึงผู้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเข้ากันได้กับพุทธศาสนาจึงนิยมประดับลายหน้าการไว้ที่ซุ้มประตูทางเข้าพุทธสถาน จากการศึกษาสามารถบอกพัฒนาการจากหน้าการกระทั่งเปลี่ยนเป็นราหูในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยมีที่มาเริ่มจากหน้าการหรือเกียรติมุขในสมัยอยุธยาตอนต้นโดยหน้าการในศิลปะอยุธยาตอนต้นนั้นมีใบหน้าเป็นสิงแต่เริ่มผสมรูปหน้ายักษ์สวมกรอบกระบังหน้าแต่ยังมีขนรอบกรอบหน้าแบบสิงและขายลวดลายพันพฤกษาแทนท่อนพวงมาลัยซึ่งจากของเดิมจะสื่อถึงการจับวิญญาณและสิ่งที่มากับลมกลิ่น ต่อมาในสมัยอยุธยาตอนปลายจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ พบภาพจิตรกรรมฝาผนังฉากพระพุทธเจ้าชนะมารโดยมีการจัดวางตำแหน่งของภาพเช่นเดียวกับการจัดวางบนหน้าบันที่ชั้นหลังคาด้านนอกตัวอาคาร คือมีภาพบุคคลอยู่เหนือราหูเรียงจากด้านบนลงล่างคือ พระพุทธเจ้าชนะมารพระแม่ธรณีบีบมวยผมและราหูคายนาครองรับพระแม่ธรณี ซึ่งลักษณะการคายนาคออกจากปากและมีมือจับรองรับนั้นคล้ายกับหน้าการคายท่อนพวงมาลัย โดยเฉพาะการทำอสูรเพียงครึ่งตัวซึ่งราหูเป็นอสูรที่ถูกตัดให้ขาดสองท่อนคล้ายกับลักษณะของหน้าการที่มีเพียงเศียร เลยทำให้ความเชื่อคนไทยผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็นทำให้บ้านเมืองวิบัติเพราะเที่ยวกราบไหว้ราหูก็เปรียบเสมือนยกย่องคนพาลสนับสนุนพวกชอบเอารัดเอาเปรียบนักเล่นพวกทำผิดกฎหมายหน้าด้านหน้าทนให้มีอำนาจซึ่งก็ทำกันมาจนเป็นเรื่องปกติ ลักษณะของเกียรติมุขจะไม่มีขากรรไกรล่างส่วนการที่ปราบราหูจะมีแขนหรือไม่ก็ได้เพราะบางครั้งก็แกะเป็นคนหรืออสูรมีหัวเป็นสิงห์ส่วนกระจกหัวสิงห์นั้นจะมีแค่หน้าสิงห์หรือไม่ก็ใช้รูปสิงห์คาบดาบและเพี้ยนไปเป็นเสือคาบดาบ หน้าการและกระจกหัวสิงห์ตามความเชื่อจะใช้ขับไล่คนพาลสิ่งเลวร้ายอาถรรพ์อาเพศและกินสิ่งชั่วร้ายแต่ก็ต้องย้ำอีกทีว่าแค่ป้องกันและรับแทนได้บางส่วนไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าเจอสถานที่ที่อาถรรพ์แรงก็อาจจะส่งผลให้กระจกหัวสิงห์หรือหน้าการแตกหักชำรุดเสียหายได้ ซึ่งเท่ากับว่าต้องเปลี่ยนและทำพิธีติดตั้งใหม่ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ต้องดูฤกษ์ยามเพื่อติดตั้ง ส่วนการบูชาเกียรติมุขก็เหมือนกับบูชาพระศิวะเพื่อแสดงความเป็นเกียรติเป็นมงคล ซึ่งคำว่าบูชาแปลว่าการให้ความเคารพนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาจุดธูปกราบไหว้ถวายเครื่องเซ่นไหว้อย่างที่คนสมัยนี้เข้าใจกันการบูชานั้นแค่ระลึกถึงและให้ความเคารพไม่ไปท้าทายก็เท่านั้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ